ติดตามชีวิตลุง
โด่งดังมากเขาก็เลยมาขอติดตามชีวิต
สวัสดีค่ะแม่ของเบาต้นนะคะสวัสดีแม่นะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่วังปู่นะคะ ตอนนี้ลุงช่างก็กำลังลงรายชื่อให้กับ คือลุงช่างเขียนให้เองกับมือเลย ให้กับทุกช่องนะคะ ที่อยู่ที่นี่นะคะค่ะนะน่ารักมากเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้รับโทรศัพท์
เดี๋ยววังปู่เราจะ ไปถึงต่างประเทศแล้วนะ
เออ
ค่ะ เดี๋ยวสื่อ BBC จะมาถ่ายทอดที่นี่หมดนะพี่
สุดยอดยอด
แม่เบาต้นบอกว่า
เมืองไทยไม่สนใจไปต่างประเทศเลย
อ๋อแม่แวว
แม่
ขอ
ลุงคะ
หัวใจให้ค่อยหน่อย
แม่แววฝากเขียนให้กับเบาต้นด้วยค่ะ
แม่แววเออ แกบอกมาแล้วเมื่อวานแกค่อยลืม
เอาไปเอาเสือไปไหม
เออ เดี๋ยวอัพคลิปให้ลุงดู
เออ
ครับอาจารย์
จ้าจ้าจ้า เราให้สื่อใหญ่เข้าไปก่อนนะคะเพราะว่าเราต้องให้เกียรติสื่อใหญ่นะคะ
จริงๆอาจารย์ลงเมื่อวานแล้วนะอาจารย์จะให้เขียนใหม่ใช่ไหม
จ้ะ
อาจารย์เขียน
นะเพราะว่าเพิ่น
ชื่อมาให้ใหม่
เขาเรียกว่าติดตามชีวิตนะคะเรื่องราวของลุง
อาจารย์เขียนมาให้
ในวันนี้นะคะเดินทางไปทำบุญที่พระธาตุพนมนะคะเดินทางไปพร้อมกันกับทีมงานนะคะ นะขอบคุณพี่แอดด้วยนะคะจ้า
อิสระพลังมดโอ้ นี่แอนพาวเวอร์นะครับ อวัสดา
เป็นยังไง
ลุงคะแม่แววของเบ่าต้นด้วยค่ะแล้วก็น้องเบ่าต้นด้วยค่ะ
อวัสดา
แม่แววแม่แววนะคะจ้ะ
ก็เสือ
รอเสือ
เดี๋ยวแม่แววค่ะเดี๋ยวให้ลุงเขียนให้เนาะนะคะจ้ะ
รอเสือครับไม่ใช่รอลิง
จ้ะพอดีตอนนี้สื่อกำลัง
เป็นหางได้
ถ่ายลุงด้วยนะคะเพราะว่าลุงก็จะได้
อวัสดาใส่หัวใจให้
นะเพิ่นจะได้เก็บภาพนะคะจ้ะ
นี่
โอ้
นี่
โห สุดยอด
ลุงช่างเขียนตัวใหญ่มาก โอ้เดี๋ยว
มีหัวใจด้วยค่ะ
โอ้ยหัวใจ
โอ้โห ลายเซ็นสุดยอด
ก็เป็นคนละหัวไง อันนี้ออกมาหน่อยเดียวเพราะว่าพูดอะไรเยอะไม่ได้เนี่ย
อาจารย์เขียนให้
ครับอย่างเดียวใช่ไหม
อาจารย์จิวอาจารย์จิว
ค่ะ
อาจารย์จิว
พยูนนะ
ครับ
คุณแม่คะชื่อนี้เขียนแล้วนะคะจิตติวสุรัตน์ค่ะ
มีข่าวไปทั่วโลกดังเมืองใหญ่แล้วอิสระใช่แล้ว
เขียนแล้วค่ะจำได้นะคะ แอนฝากทำบุญด้วยโอ้อ้าวพี่ <chuckles> หนูปิดแล้วค่ะพี่ธนาคาร
ต้องบอกว่า ก็เก็บข้อมูลทุกอย่างเลยเพื่อที่จะไปทำ
เป็นเหมือนสารคดีอะ
โอ้โห
นะ
4-5 ปีนี่น่าจะครบสมบูรณ์นะเพราะว่าเขาทำกันจริงนะพวกเนี้ย
ก็ ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าทาง
อืม
สื่อบอกว่าต้องใช้เวลา
ใช่
ทำทุกอย่างให้มัน เป็นกลางที่สุด
อืม
เป็นปีอะครับ บอกว่าเป็นปี
ใช่ใช่ใช่
ผมก็เลยอนุญาต
เพราะว่าเขา
ให้ทางสื่อเขาม
พูดแล้วเอาไปทำบุญด้วย
อ๋อ
าติดตามเลยว่าผมเป็นคนยังไง
อืม แล้วให้เขาดูตอนที่ลุงไลฟ์สดด้วยนะ
ก็ประมาณนั้น <laughs> ก็จะดูหมดเลยก็จะเก็บรายละเอียดหมดเลยว่างั้น
อ่า
ประมาณนั้น มีใครอีกไหม ช่องไหนที่ยังไม่เขียนอีกครับ
แม่
แม่แหววแม่
แหวว แม่แหววแม่ของบ่าวต้นค่ะ
เจมอนเจมอน
วิวกกอกด้วยนะลุง
เขาอยากให้ลุงเขียนเจมอน
คุณวสันต์ใช่ไหม ชินว
เพราะว่าแกยังไม่ได้เขียนเลยเสือลืม
ชิน ชินนิรักชัยนะ
ใช่ครับ เมื่อวานเจมอนเขียนแต่ตัวเอง
อืม
BBC ครับ ตั้งใจมากเห็นไหมครับโอ้โห
อ้าว ตกลงชื่ออะไร
ครับอีก
เจมอน
แน่
สื่อหนึ่งก็คือผู้หญิง
เรียบร้อยนะ
TBC หรือ PBC
น่าจะเป็น
BBC
อีกหนึ่งที่พี่อนุวัฒน์บอก
BBC อ้าว
อะไรนะ
BBC นะคะ FC BBC นะ
ได้ยังครับ กาแฟ coffee
จ้ะ
พี่ coffee
เพราะว่า
มีใครอีกจะเขียนอีกไหม
เพราะเมื่อกี้ ไม่
บ่าวต้นนะ
TBC
แม่แหววให้เขียนให้บ่าว
อ๋อ
อ้าว
ต้นด้วย
เขียนให้บ่าวต้น
อ้าว
บ่าวต้น
อีกคนหนึ่งก็บอก P อีกคนหนึ่งก็
บ่าวต้นสตูดิ
เอาก็เจ้า
บอก T อีก
โอ
ถามไปอีกใช่ไหมคะ
คนหนึ่งก็บอก B ตกลงอะไรคะ
TCP ใช่ไหม
สิรินาถ ใช่ไหม
ก็เมื่อกี้ลุงบอกอยู่
ลงชื่อยังพี่จิม
เมื่อกี้ลุงบอกอยู่
ร้านสิริไทยมาร์ท
เขียนให้แล้วแม่แหวว
แม่แหววแม่ของเบาต้นเขียนให้แล้วนะคะจ้ะ
ลุงเขียนให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับแม่น้อย
อย่าบอกเบาต้นด้วยนะคะลุงเบาต้น
นี่มีหัวใจด้วย นี
เขียนแม่แหว่วด้วยจะเขียนแม่
ใครยังไม่ลงชื่อก็บอก
โอ้ลีลาเยอะ
แบว
บ่าวต้นนี่ไงบ่าวต้น
มาก
เบาต้นเขียนแล้วเด้อแม่จ้ะสบายใจเด้อแม่เด้อ
เขียนเสร็จแล้ว เขียนชื่อแม่แหววด้วย
จ้ะลุงช่างเขียนให้เองเลย
ERS ป่ะ
ลงแม่น้อยแล้ว
ไทยมัด
โอ
บ่าวต้นเขียนเสร็จ้แล้ว
เรียบร้อยนะครับ
เบาต้นเขียนเสร็จแล้วค่ะแม่
เขียนแม่แหววด้วยค่ะลุง
อืม
อืม
แม่แหววแม่แหววของแม่บ่าวต้นน่ะ
บ่าวต้นสตูดิโอตะกี้เขียนบ่าวต้นอันนี้เขียน
อืม
ใช่อันนี้เขียนแม่โอ
แม่แวว
จ้ะ
เคนะแม่แหววได้แล้วนะคะ
แกดีใจแล้วแหละเนี่ยแกดูอยู่แกดีใจแล้ว
ไม่เอา channel เหรอ
จ้า
จ้ะ
ชื่อน่ะ
แม่แหววแม่ของบ่าวต้นค่ะชื่อที่ช่อง
แม่ของบ่าว Channel เนาะ
สบายดีไหม
แม่บ่าวต้น
ค่ะแม่เบาต้น
แม่บ่าวต้น Channel
เขียนครัวแม่สนายเพชรบุรีให้หน่อยครับ
อ๋อ
ครัวแม่สนายเพชรบุรี
อ๋อเจ๊พรลงสื่อใหญ่ TPC
สื่อต่างประเทศ
เป็นสื่อต่างประเทศนะคะ
เอาช้อนมาด้วย
มาถ่ายทำเรื่องราว
พากันเรียกผิด
ลุงช่างเพราะว่า
นักลุงนะคะ
ที่ต้องถามเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ต้อง
ตาม
เอา
เรียกชื่อเขาผิด
พี่นวัดมายัง
ติดตามชีวิต
นะคะ
เหลือใครอีกที่ยังไม่มายังไม่เห็นรถมาครับ
ลุงพล
ค่ะตอนนี้ชิดมาแล้ว เหลือพี่อนุวัฒน์นะคะ
ปากมากมาแล้วปากมาก ค่อยไม่ได้ไลฟ์ค่อยทำวิดีโอ
แล้วใครอีกเอามาเอามา
ค่อยอัด วิดีโอ
ลุงคะรบกวนคุยกับ หันหน้ามา
ลุงคะมี FC บอกว่าเขียนให้ยายอุ่นด้วยค่ะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
โอ้
ก็ สำหรับ วันนี้นะครับ ชั่วโมงนี้เราจะเขียนผ้าห่มพระธาตุพนม วรมหาวิหารนะครับ ที่เราจะเดินทางไปที่ อำเภอพระธาตุพนมนะครับ เพื่อที่จะนำผ้าที่เป็นผ้าเขาเรียกผ้าตาดเนาะภาษาไทยเรียกว่าผ้าตาด เพื่อนำไปห่มพระธาตุ ที่เป็นบรรจุ พระอุรังคธาตุพระอุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าครับ สิ่งที่เราจะไปวันนี้วัตถุประสงค์ครับ
ลุงวันนี้อย่างวันนี้ลุงคาดหวังว่าจะมีคนมาเยอะไหมฮะ
ปกติงานพระธาตุพนม วรมหาวิหารจะมี สายบุญทั่วโลกนะครับ ที่เดินทางมาในช่วงเทศกาล บุญเดือน3เขาเรียกว่าบุญขึ้นใหม่เดือน3ตามประเพณีอีสานโบราณโบราณมาเลย นะครับ ก็จะมากันทั่วโลกเลยครับ เยอะ ซึ่งมันเป็นงานประจำปีที่จัดขึ้นประมาณ 15 วันครับ
อันนี้ลุงคาดหวังว่า FC ของลุงนี่ประมาณเยอะไหมฮะวันนี้ที่จะตามไป คาดว่า
ถ้าเป็นตอนเมื่อก่อนก็จะ ไปรอพบเยอะครับ แต่ตอนนี้น่าจะไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่า เรื่องผมมันก็เงียบๆไปเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนที่ต้องพิสูจน์ตัวเองในกระบวนการ ยุติธรรมเมืองไทยครับ
ความคาดหวังของลุงวันนี้เป็นไงบ้างฮะ ที่ทำ
คือเจตนาที่เราไปก็คือเราจะพาทีมงานแล้วก็ รายชื่อของแม่ๆเนี่ยไปห่มพระธาตุอย่างที่เราทำกันมาตั้งแต่2 ปีที่แล้ว ตั้งแต่ปี65ที่เราย้ายอยู่นี่ครับ ก็คือวัตถุประสงค์มีอยู่แค่นั้น ส่วน FC จะมาเยอะไม่เยอะอันนั้นเราไม่ได้คาดหวังครับ
ชี้แจงเลยนะ <coughs> เนี่ยครับ อันนี้ค่ะผมช่องเล็กๆนะ คนยัง FC ยังเข้ามาดูลุงเขียนอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็ตามไปทำบุญเนี่ย500กว่าท่านแล้วนะครับ แล้วช่องใหญ่ๆก็มีเยอะนะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้เราไลฟ์กันน้อง
ก็จะตามในโซเชียลเนาะ
คือ FC ของลุงเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในโซเชียล แล้วการทำบุญเนี่ย นั่งทำกัน3-4 คนเนี่ยวันนี้ได้ยอด200,000
ใช่ค่ะ พุทธเดี๋ยวไปเขียนให้นะคะ
ที่จะไป ทำบุญกับวัด กับองค์พระธาตุ ได้ยอด210,000กว่าบาทใช่ไหม
40,000
40,000เท่าไหร่นะเมื่อคืนเพราะว่าสรุปยอดเมื่อคืนเพราะว่า
41,492
92
ร่วมทำบุญเมื่อคืน 3 คืน ร่วมทำบุญอยู่ตรงเนี้ย3-4 คน4-5 คนเนี้ยที่นั่งทำมันอยู่ตรงเนี้ย
ได้240,000
วันนี้เราจะไปสัมวันนี้เราไปบริจาคใช่ครับที่นี่
เฉพาะวันนี้เหรอฮะ
3 วัน
ครับ
3 วัน
3 วัน
ว้าว
มาจบที่เมื่อคืน
ว้าว
จบที่เมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานอย่างผมนี่เดินทางมาจากกรุงเทพ
อ๋อ
เพื่อมาช่วยเพราะว่างานเขาเยอะมาก
Might be asking, or worth asking why he's allowing us to follow along today. What?
ลุงคะช่วยกรุณาถามทำไมวันนี้ลุงถึงอนุญาตให้เราตามลุงคะ เพราะว่าอะไร
มันก็ไม่มีอะไรที่จะปิดนะเพราะว่าสิ่งที่ผมทำมันเป็นสิ่งที่ควรเปิดเผยอยู่แล้วนะควรปฏิบัติด้วยนะครับมันเป็นการทำความดีครับ
วันนี้ลุง
ก็เลยไม่จำเป็นจะต้องปิด ครับมันเป็นเรื่องที่เปิดเผยได้ครับ
วันนี้ลุงดูยิ้มแย้มแจ่มใสมากรู้สึกเป็นไงบ้างคะวันนี้ที่ได้ไปทำบุญกับ พี่ๆแฟนคลับ
ก็ ตื่นเต้นทุกครั้งครับเวลาเราไปทำบุญเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปเจออะไรบ้างแต่สิ่งที่เราเตรียมตัวที่สุดคือเตรียมตัวเราให้พร้อมที่สุดนี่นะครับ แล้วก็ทีมงานที่ไปนี่ก็ต้อง คอยกำกับอยู่ตลอดเวลา เพราะบางทีเราเกรงว่าจะไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นเขา ถ้าเกิดเราถ่ายทำอย่างเงี้ย อยู่ๆเราจะไปถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ บางทีถ้าไปเจอคนเยอะๆเราก็ต้องบอกทุกคนไว้ก่อนว่า ให้ระวังนะบางคนถ้าเกิดถ้าเจอคนที่เขาหลบสื่อหลบกล้องอะไรเนี่ย เราต้องให้สิทธิ์เขาอย่าไปถ่ายเขาประมาณเนี้ย มันจะมีคนแบบนั้นด้วย เหมือนวันเนี้ย YouTube ก็น่าจะตื่นเต้นอย่างมั้งเห็นสื่อมาเงียบกิ๊บเลยไหม ปกติจะไม่เงียบอย่างนี้ครับปกติจะกว่านี้ เปิดเผยกว่านี้พูดแทบจะได้ห้ามไว้ จริงๆพูดแบบโอ้ยแย่งกันคุยอ่ะแย่งกันพูดอ่ะ ชั่วโมงนึงฉันจะต้องคุยกับ FC อยู่ในช่องอ่ะ อธิบายก็ถามนู่นถามนี่มาลุงพลทำอะไรบ้างป้าแตนทำอะไรบ้างเงี้ยป้าอยู่ไหนลุงที่ไหนก็จะอธิบายเป็นชั่วโมงอ่ะ
อย่างลุงเห็นพวกเราอย่างเราอย่างต่างประเทศอย่างเงี้ยลุงเขารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปกติครับตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้มีสื่ออย่างนี้มานานแล้วนะครับ ก็เมื่อปี64นะ64สื่อก็มาเยอะ200กว่าสำนักอย่างเงี้ยมา มันก็มีทั้ง ไทยและเทศมา มันก็เลยรู้สึกว่าเราอยู่ในสื่อเราก็ไม่ได้ ตกใจเท่าไหร่ ตอนที่มีสื่อมาเยอะๆนะ เราก็มุ่งไปที่สิ่งที่เราตั้งใจอ่ะก็คือการพิสูจน์ตัวเองตอนนั้น แต่พอมาถึงเวลาเนี่ยมัน เราได้พิสูจน์ไปขั้นตอนหนึ่งแล้วคือศาลชั้นต้น ตั้งข้อหาผม4ข้อหาแต่ก็ลงแค่2แต่ด้วยประมาทหรือพลาดอะไรก็แล้วแต่ผมก็ต้องสู้จนถึงที่สุดครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมร Channel นะคะ
เอาจริงๆนะครับคือ
สำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ